Food Lifestyle ทำง่าย อร่อยจริง
สวัสดีค่ะวันนี้มาทำข้าวหน้าไก่ฉีกกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีข้าวสวยนี่หุงปกติเราไม่ได้ไปหุงกับน้ำมันนะคะ แล้วก็มีไก่ต้มฉีกเป็นชิ้นๆ เต้าเจี้ยว สำหรับทำน้ำจิ้ม มะนาว ขิงแก่ พริกขี้หนูจินดาและพริกขี้หนูสวน ซีอิ๊วหวาน น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผักชีไว้โรยหน้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ ไก่ต้มเป็นปีกไก่นะคะ ต้มสุกแล้วเราก็มาฉีกเป็นชิ้นๆ เดี๋ยวเราไปโรยใส่ หน้าข้าว ไก่เราก็ฉีกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมขิงนำขิงมา หั่นเดี๋ยวเราจะนำไปปอกเปลือก วิธีปอกเปลือกขิงเราก็ใช้ช้อนขูดอย่างนี้นะคะ วิตามินจากเปลือกจะได้ไม่เสียไป ขูดอย่างนี้ค่ะ ตามร่องตามอะไรเราก็ขูด อันนี้ขิงเราก็ขูดผิวออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาด แล้วก็นำขิงที่เราขูดเปลือกแล้วมาล้างทำความสะอาด ล้างเสร็จแล้วเรานำมาหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ก็หั่น เป็นชิ้นบางๆ แล้วเดี๋ยวเราจะซอยสับเป็นชิ้นเล็กๆ เนี่ยเมื่อเราซอยแล้วเราก็ หั่นเป็นเส้นๆ หั่นเป็นเส้นๆอย่างนี้แล้วเราก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ อันนี้เราไปใส่ในน้ำจิ้ม เราก็หั่นผักชี ประมาณนี้ไม่ต้อง แหลกมาก ที่ขี้หนูเราก็มาหั่น สับหยาบๆ อันนี้ความเผ็ดแล้วแต่เผ็ดมากเผ็ดน้อย วิธีผสมน้ำจิ้มนะคะอันนี้คือขิงซอยที่เราซอยเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป บี้ให้ แหลกก่อน เสร็จแล้วเราก็ใส่เต้าเจี้ยว แล้วก็ใส่ซีอิ๊วหวาน คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะบีบน้ำมะนาวใส่ลงไป แล้วก็บีบมะนาว แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไป ให้มีรสเปรี้ยวหวานเค็มนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกขี้หนูที่เราสับหยาบๆไว้ลงไป โรยผักชีนิดหน่อย โรยผักชีลงไป นิดหน่อย น้ำจิ้มข้าวหน้าไก่ฉีกเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เรานำไปทานกับข้าวหน้าไก่ฉีกนะคะ รับประทานเราก็นำไก่ โรยไปด้านหน้า โรยไปความแล้วแต่ความชอบไก่ชอบมากชอบน้อย แล้วก็นำผักชีโรยด้านหน้า ข้าวหน้าไก่ฉีกเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ พร้อมน้ำจิ้ม ทานคู่กันค่ะ เมนูนี้ทำง่ายอร่อยจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ